สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปซื้อ Rokushiki นะครับหนึ่งในสาย combat ของเกม Grand Piece การที่จะไป Rokushiki นะครับมันจะไม่มีเข็มทิศบอกทางนะครับแต่ ถ้าเกิดอยู่ที่เผ่าของเผ่ามิงนะครับก็คือ เกาะซูนะครับก็หันหน้าไปทาง เอ็น อี นะครับผมแล้วขับเรือตรงยาวไปเลยนะครับผมทิศ เอ็น อี นะครับ เฉียงเฉียงไม่ถึง เอ็น อี อะเฉียงหน่อยนะครับแต่ถ้าจะ เอ็น อี เลยก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อความชัวร์นะครับแต่ผมจะลองขับแบบนี้ให้ดูนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเกาะนะครับเกาะที่มี Rokushiki นะครับการจะซื้อ Rokushiki ก็คือมาทาง เอ็น อี ที่ผมบอกนะครับผม ซึ่งการจะซื้อขึ้นไปซื้อนั้นต้องปีนภูเขานะครับผมก็มาเริ่มกันเลยฮะ สำหรับใครที่ปีนไม่เป็นนะครับกด Control นะครับ กด Control ครั้งเดียวนะครับเอาหน้าชิดกำแพงแล้วกด Control นะครับแล้วก็ปีนแบบนี้นะครับผม ไปเลยกอคลิป โอเคครับผม เมื่อเราขึ้นมาได้แล้วนะครับรีฟ้านะครับก็จะมีตัวที่ยืนไม่ได้ยืนสิเขาเรียกว่ายืนกลับเขาเรียกว่าอยู่อยู่แบบกลับหัวนะครับใช้แขนยันพื้นอยู่แขนเดียวก็คือตัวนี้นะครับมาเรียน Rokushiki กับตัวนี้นะครับการเรียน Rokushiki นั้นไม่มีข้อจำกัดนะครับแต่ต้องมี หนึ่งหมื่น เพื่อให้เขาเพื่อเรียน skill กับเขานะครับก็กดตกลงไปเลย อันนี้คือ Rokushiki นะครับ skill ตันอยู่ที่เก้าสิบห้า แค่เก้าสิบห้านะครับถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งของตอนเวลต้นๆนะครับเพื่อที่จะมาเรียนกับเขานะครับ ก็น่าจะแบบว่า เฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับซึ่ง damage ของ Rokushiki นะครับก็ ก็อยู่อยู่ที่ยี่สิบเหมือนเดิมหรอมั้งหมัดนะครับไม่น่าได้แรงเพิ่มกว่านี้แล้วนะครับ โอเคครับผมมาที่เกาะเชลทาวนะครับเพื่อมาลอง skill ให้ทุกคนดูนะครับผม skill E นะครับเป็นการต่อยแบงหน้าแบบนี้นะครับผมส่วนการต่อยธรรมดาของ Rokushiki ผมอัพไปหนึ่งร้อยห้าสิบ mastery เห็นไหมมันก็ได้แค่ยี่สิบนะครับอัพแค่เก้าสิบห้าก็เพียงพอนะครับแต่ว่าเพิ่มมากกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับ เพื่อให้มันต่อยได้แรงที่สุดนะครับ เนี่ยเห็นปะต่อยได้แค่ยี่สิบนะครับเหมือนอิเล็กโต คิว อาร์ กายาเหล็ก Energy นะครับเราจะลดลงไปเรื่อยๆแต่ศัตรูจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับผม มันอยู่ที่ Energy นะครับ skill นี้ เนี่ยให้ต่อยด้านไหนก็ได้นะต่อยหลังอะต่อยหลัง ปกติถ้ากดตัว F นะครับจะโดนต่อยหลังได้นี่นะครับเอ้าทำไมไม่ได้วะใกล้เกิน นี่ครับมันมันสามารถตีทะลุได้นะครับ อันนี้มันไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันมันโง่เกินนะและ skill Z นะครับก็เป็นการปล่อยพลังไปข้างหน้านี่ครับคลื่นพลังนะครับผม ส่วน skill X skill X นี่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ถ้าใครชอบนี่แบบว่าเฟี้ยวบอกเลยนะครับผม เป็นการ dash dash พุ่งไปหาศัตรูนะครับ ระยะอยู่ประมาณน่าจะจำกัดระยะนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลองระยะตรงนี้ดูนะครับ มันเป็นการพุ่งเข้าไปไอ้นี่ครับ เป็นพุ่งเข้าไปเป็นเงาไปไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ปล่อยคลื่นพลัง ถ้าผมรีวิวตะกุกตะกักก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ไม่ได้มาอัดคลิปนานมากแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไล่อัดคลิปเกี่ยวกับเกมนี้อยู่นะครับ เพราะว่ากำลังติดเกมนี้เลยก็ต้องอัดเกมนี้นะครับ เพราะว่าชอบเหมือนกัน คิว เอ็กซ์ พุ่ง เหมือนจะไม่จำกัดระยะนะครับผม ถ้าให้เดานะครับ ยืนอยู่บนนี้แม่งกระโดดแม่งกระแม่งกระโดดมาเสียบตัวด้านหน้าได้ ถือว่าสุดยอดนะครับ skill ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอลากันไปก่อนนะครับผม ชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ นะครับ แต่ส่วนหมัดคาราเต้ combat คาราเต้เนี่ยอีกสักพักนะครับ เพราะผมยังไม่มีคนที่เป็นสายสายฟิสแมนให้ดูเลยนะครับผม ก็แต่วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย